คฑาเทพ ลุยแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก สามอำเภอ รับปากคนยโสจะประสานงานเร่งด่วน นายคฑาเทพ เตชะเดชเรืองกุล สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทย ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดยโสธร เพื่อร่วมแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ สาม อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอทรายมูล อำเภอเมืองยโสธร และอำเภอป่าติ้ว โดยทั้งสามพื้นที่ชาวบ้านต้องประสบปัญหาภัยน้ำท่วมซ้ำซาก ซึ่งการลงพื้นที่วันนี้ได้มีตัวแทนจากสามองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่เข้าร่วมชี้แจงถึงปัญหา ประกอบด้วยอบต.ทุ่งมน อบต.หนองเป็ด และอบต.ไผ่ โดยนายคฑาเทพ เตชะเดชเรืองกุล สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเพื่อชาติไทย ได้รับฟังปัญหาพร้อมประสานโครงการให้ความช่วยเหลือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนกับประชาชนในจังหวัดยโสธร รวมอีกหลายจังหวัดด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ